โอเคครับสวัสดีครับเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่เพจปั๊มรถบ้านเชมอโดคานะครับวันนี้ครับผมพาทุกคนครับเดินทางมาพร้อมกับรถเจ้า Honda Jazz นะครับจากค่าย Honda นะฮะรถคันนี้ครับเป็นรถปี 2009 นะครับเป็นตัว V นะครับ ราคาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเสนอราคาให้ตอนท้ายนะครับว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่แต่ผมบอกได้เลยนะครับว่า ค่าตัวรถคันนี้ครับคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับรถคันนี้ครับเป็น Honda Jazz ปี 2009 นะครับโอเคคันนี้เป็นสีขาวตากล้องพาชมรอบคันเลยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผิวพรรณรถเป็นอย่างไรสวยไหม รถคันนี้ครับเดิมๆรถของเรานะครับจากปั๊มเชมออโต้คาร์เนี่ย การันตีเลยว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อถูกกฎหมาย 100% อย่างแน่นอนครับเพราะเราคือปั๊มรถบ้านเชมออโต้คาร์ที่คุณไว้วางใจนะครับ ส่วนสีนะฮะดูได้เลย สีตั้งแต่ด้าน หน้าตรงกลางไปถึงตรง ด้านหลังเนี่ยก็เป็นสีเดียวทั้งหมด ผิวพรรณเนี่ย ขาวจั๊วๆเลย นะครับซึ่งสีขาวเนี่ยเป็นรถที่เรียกว่ารถยอดนิยม
จีก็ยังไม่เปลี่ยนจีก็ยังไม่เปลี่ยนจีก็ยังไม่เปลี่ยนเลยจีก็ยังไม่เปลี่ยน
ใช้กัน เยอะมากๆนะคือรถสีขาว โอเคโอเคครับ
โอ้
ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว V นะฮะเป็นตัว V ไม่ใช่ตัวท็อปนะฮะถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยก็จะสังเกตง่ายๆนะครับว่าตรงเนี้ยก็จะเป็นไฟเลี้ยวมีไฟเลี้ยวตรงนี้แต่ตัวเนี้ยจะเป็นตัว V นะครับไฟเลี้ยวก็จะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะฮะ มาดูด้านหน้านิดนึง ส่วนด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหน้า Honda คันนี้นะครับก็โลโก้นะครับอีกเออหลบก่อนลูก โลโก้เนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางฮะ ส่วนตรงนี้ครับกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นเกล็ดคล้ายเกล็ดปลานะเป็นสีดำส่วนไฟหน้าเนี่ยก็มาใสกิ้งๆมาเลยนะครับ ขาวจั๊วๆรถสีขาวไฟหน้าขาวใสๆมาเลยส่วนรถคันนี้ครับเราก็จัดทรงมาให้ก็คือว่า มีสเกิร์ตให้รอบคัน มีสเกิร์ตให้รอบคันนะครับสเกิร์ตให้เต็มลำ ตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ ตากล้องเราเป็นยังไงละสเกิร์ตนะครับมีให้เต็มลำแล้วก็มาพร้อมล้อแม็กสีทอง จัดทรงโหลดนิดนึง พร้อม เอาไปโลดเล่นไปใช้งานได้เลยครับ ขับเท่ๆขับหล่อๆขับสวยๆผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดีครับ ส่วน กระจกนะครับ กระจกเนี่ยเราก็จะมีกันสาดให้แล้วก็กระจกเนี่ยง่ายๆนะครับที่กระจกก็ต้องมีโลโก้ Honda นะครับ ก็เป็นของแท้จากโรงงานทั้งหมดนะครับ ทีนี้ครับอยากทุกคนพามาชมดูภายในตัวรถกันนะครับ ไปทางนั้นนู้น เปิดทางนั้นนู้นมา ภายในตัวรถนะครับ ภายในตัวรถคันนี้เนี่ย โทนสีเนี่ยก็จะเป็นสีดำ ตัดกับสีเทานะฮะ ก็จะเป็นโทนสีดำดูเข้มๆนะครับส่วนเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนัง เป็นเบาะหนังแท้เลยไม่มีขาด ไม่มียุบนะครับ ก็เบาะหนังเนี่ยเวลาใช้นานๆนะมันก็จะมีเสน่ห์ก็คือว่ามันจะขึ้นลายเห็นไหม
แต่ก็
มันก็จะขึ้นลายมันก็จะดูแบบว่าดูขลังนิดนึง
ป๊าป๊าครับ ป๊าป๊าครับ
ครับคลิกเกอร์หลบก่อน
เอารถจะทำอะไรนะ
คลิกเกอร์หลบก่อน
เอารถทำอะไร
หลบก่อน ขออภัยนะท่านผู้ชม มีวัยรุ่นมาป่วนนิดนึงนะครับ แล้วก็รถคันนี้ครับจุดเด่นของมันอย่างหนึ่งนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของรถคันนี้เนี่ยที่ผมอยากจะนำเสนอคือว่า ไมล์รถเนี่ยน้อยมากๆรถคันนี้ครับล้อเลื่อนมาเพียงแค่ 150,904 กิโลเท่านั้นเอง
แต่รถ
เอากล้องมาดู
ป๊าป๊า ป๊าป๊าครับ
เอากล้องมาดูได้เลยเห็นไหม มาเดี๋ยวให้ ไมล์นะครับอยู่ที่ 155,904 กิโลเท่านั้นเอง โอเคตากล้องเอากล้องขึ้นไป นะครับ แล้วก็รถคันนี้นะครับก็ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับ ระบบเกียร์อัตโนมัติ control ทุกอย่างนะครับ ไม่มีแตกร้าวอะไรเลยนะครับพี่เกิลหลบก่อนลูก ส่วนตรงนี้ครับก็จะมีการดีไซน์เนี่ยของแจ๊สเนี่ย Honda Jazz นะครับผมไปดูข้อมูลมานะครับ Honda Jazz เนี่ยเป็นรถยอดนิยมรถพิมพ์นิยมจริงๆ ก็คือว่ายอดขายทั่วโลกนะครับข้อมูลคือ17ล้านคันซึ่งเป็นยอดขายที่สูงมากๆซึ่งเป็นรถยอดนิยมจริงๆแล้วก็การดีไซน์ทุกอย่างเนี่ยมันดูเป็นทรงสปอร์ตนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่กระบอกน้ำตรงนี้ก็วางของได้ เกะลิ้นชักนะครับส่วนแอร์เนี่ยก็จะเป็นวงกลมนะครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นทรงวาล์วนะครับ พวงมาลัยทุกอย่างสมรรถนะนะครับในการขับขี่เนี่ยก็ดีมากๆเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเท่านั้นเองนะครับซึ่งเป็นรถ ที่ค่อนข้างประหยัดและรถคันนี้มีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือผมจะบอกว่า Honda Jazz เนี่ยเป็นรถนอนด้วย เดี๋ยวจะบอกว่ามันเป็นรถนอนยังไงนะครับ ส่วนการนั่งกับขี่ทุกอย่างเนี่ย ก็ สบายครับคุณผู้ชายคุณผู้หญิงเนี่ยเหมาะมากรถยุคนี้ การเป็นทเน้นทุกอย่างการดูแลบำรุงรักษาเนี่ยก็ไม่แพงเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวราคาตอนท้าย เสนอราคาพิเศษได้เลยนะครับเรามีราคาพิเศษให้นะครับวันนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูข้างหลัง ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับผมส่วนสูงเนี่ยอยู่ที่หนึ่งมืดไหมมืดไหมมืด
มืดแต่ว่าดูได้
ส่วนสูงผมนะ178นะครับก็สูงอยู่นะครับแต่หลังเนี่ยหัวไม่ติดเลยขาก็ไม่ติดนะครับ นั่งได้สบายเดี๋ยวไปดูข้างหลัง ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีความกว้างนะครับเอาเด็กขึ้นไปได้ดูไหม เด็กๆเห็นไหม ขึ้น <laughs> เด็กขึ้นไปอยู่ได้หนึ่งคนนะปิดเลย
ไม่
ไปกันลง
ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว ที่ผมบอกว่าเป็นรถนอนยังไงนะครับเดี๋ยวผมได้ดูนะครับรถคันนี้เป็นรถนอนพิเศษเลยนะ
แบบรถขึ้นไปเลยแบบนี้โอ้โหที่นอนแบบรถขึ้นไปเลยแบบนี้
ครับ
สบายไหม
ไป
สบายเนาะ
เราดูสิ
โอ้
รถเนี่ยก็จะมีความกว้างนะครับก็สามารถที่จะเด็กๆเนี่ยก็ที่สามารถนั่งเล่นได้
โอ้โห ทำไมมันขนาดแบบนี้เนี่ย
หรือว่า นอนได้
โอ้โห
นะครับส่วนท่านหรือว่า ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับ ข้าราชการอย่างเงี้ยจะต้องไปได้ก๊อฟไปตีก๊อฟก็ถุงก๊อฟวางได้สบายหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าขายเสื้อผ้าหรือว่าขายของออนไลน์เล็กๆก็สามารถที่จะขนของได้
รถคงขอแบบนี้เลย
ก็เยอะพอสมควรนะหรือว่าเนี่ยเด็กๆแบบนี้นะครับ จะไปเที่ยวเขื่อนหรือว่าไปเที่ยวทะเลนะครับก็สามารถที่จะเอาจักรยานขึ้นไปวางได้เก็บได้แล้วก็ยังมีที่นั่งเล่นเหลือนะแล้วก็สามารถนอนได้ด้วยนะ สามารถนอนได้ด้วย
เช็ค
และนี่มีหมอนนะครับมีหมอนพิเศษให้นะครับเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยว
ดูให้หน่อยสิ
ดีจังเลยเหรอ
ดูหน่อยสิ
นี่เราเดินทางต่างจังหวัดอ่ะ
แบบนี้ใช่ไหมจากกล้องดูแบบนี้เราเพียงแค่หันแบบนี้มา ทิกเกอร์หลบก่อนลูก
โอ้โห มันขนาดแบบนี้เนี่ย
เห็นไหม เดี๋ยว
นี่ขับรถเห็นไหม
เครื่องหลบหน่อยลูกเดี๋ยวก็บังหมอน
เห็นไหม
ป้าจะ present หมอน ก็ลงมา
เยอะได้นอนได้เห็นไหมโอ้โห
ก็นอนไปหนุนหมอนตรงนู้นลูก
นี่
นี่ก็นอนหนุนหมอนตรงนู้น
อันนี้เนี่ย เห็นไหมครับว่าตอนนี้มันก็จะเป็นหมอนได้
เป็นโบนด้วยนี่
เป็นรุ่นที่อเนกประสงค์จริงๆ
เป็นโบ
ผมบอก ได้เลยนะครับว่า
โอ้โหสบายมากเลย
คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนต่อไปส่วนสำคัญที่อยากจะให้ ทุกคนทุกท่านผู้ชมได้ดูนะครับเพื่อนๆพ่อแม่ญาติพี่น้องลุงป้านานะที่เข้ามาชมแล้วใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ อีกสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าห้องเครื่องยนต์ไปดูห้องเครื่องยนต์กันว่าห้องเครื่องยนต์มีความสดใหม่แค่ไหนนะครับ ไปกันเลยครับ ห้องเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้ครับ คันนี้ครับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับเป็นเครื่อง VTEC ซึ่งเป็นเครื่องที่มีความทนทานอยู่แล้ว แล้วก็มีความประหยัดนะครับมีความประหยัดและก็มีความทนทานนะครับเครื่องยนต์นะครับสมบูรณ์ทุกจุดนะครับไม่มีกลิ่นน้ำมันเยิ้มไม่มีอะไรเยิ้มเลยนะครับ เดิมๆครับรถไม่มีชนแค่มีทำสีเล็กน้อยครับเห็นไหมคานปกติเหมือนเดิมรูกลม นะครับ ฝากระโปรงกับส่วนตรงนี้เราแค่ทำสีนะฮะแค่ทำสีแค่นั้นเอง ทีนี้มาเสนอราคานะฮะ จะมาสรุปราคาให้กับทุกคนนะครับ ท่านผู้ชมกี่คนแล้ว ท่านผู้ชมกี่คนครับ8 คนขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจของเรานะฮะเพื่อท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆเดี๋ยวผมจะนำรถนะครับมาไลฟ์สดมาทำวิดีโอให้ทุกคนได้ชมนะฮะเรานำรถบ้านแท้รถสวยรถคุณภาพแน่นอนครับเพราะเราคือศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพของชาวสุราษฎร์ธานีแล้วก็ทุกภูมิภาคครับเรามีแฟนคลับเรามีลูกค้าอยู่ทุกภูมิภาคนะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้นะครับ คิกเกอร์ โอเคครับและรถคันนี้นะครับเป็นรถ Honda Jazz นะครับ ปี 2009 เป็นตัว V นะฮะเป็นตัว V เครื่องยนต์ 1.5 cc นะครับเสนอราคาอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 299,000 บาท รถคันนี้ครับถ้าท่านเป็นบุคคลที่มีประวัติเอกสารที่ดีนะครับเครดิตดี1 ปีขึ้นไปมีการผ่อนที่ดีไม่ว่าจะผ่อน อะไร ไม่ว่าจะผ่อนบัตร First Choice บัตร AEON ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนอะไรก็ได้ครับผ่อนเป็นการผ่อนที่ดีนะฮะ1 ปีขึ้นไปคันนี้ครับจัดได้เต็มจำนวนเลยนะครับก็ผ่อนอยู่ก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 ปลายๆนะครับก็ผ่อนตกเดือนละ 5,000 ประมาณ 5,900 บาทนะครับก็ตกวันละ200 กว่าบาทนั้นเท่านั้นเองนะครับ ส่วนท่านใดครับอยากจะโทรสอบถามข้อมูลหรืออยากจะเข้ามาชมรถจริงเข้ามา test drive เข้ามาทดลองขับก็สามารถเข้ามาได้ครับที่โชว์รูม เต็นท์เชมออโต้คาร์ของเราคือปั๊มรถบ้านเชมออโต้คาร์นะครับก็พิกัดอยู่ตรงข้ามกับโฮมโปรสุราษฎร์ธานีครับศูนย์ของเราอยู่ตรงข้ามกับโฮมโปรสุราษฎร์ธานีถ้าผ่านเซ็นทรัลมานะครับก็ท่านดูให้ดีโชว์รูมของเราก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ หรือว่าเดินทางมาไม่ถูกหรือยังไงก็สามารถต่อสายตรงเข้ามาเลยตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้นะครับ มีคำถามอะไรไหม มีใครคำถามอะไรอยากตอบมากเลยครับถามเข้ามาได้เลยเดี๋ยวผมขอดู โทรศัพท์นิดนึง
ฉันไม่ขอตือ
โอ้เรามีแฟนคลับเหนียวแน่นนะครับ12ท่านขอบคุณมากๆเลยนะครับ รู้สึกไฟจะมืดไปนะเดี๋ยวเราจะติดไฟเพิ่มให้สว่างกว่านี้นะครับ เพื่อที่ ทุกคนครับจะได้ดูรถแบบ ชัดๆกระจ่างกระจ่างกันไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณมากจริงๆนะครับ ทุก กดไลค์ทุกการแชร์ ทุกคอมเมนต์อยากให้ทุกคนคอมเมนต์เข้ามามากๆเลยถ้ารถคันนี้สวยครับกดหนึ่งเข้ามาหน่อยได้ไหม ถ้าสวยกดหนึ่งเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวต่อไปฮะเดี๋ยวเราจะมีโปรดีๆนะมีโปรดีๆมีรางวัลมีของแถมเดี๋ยวเราจะมานำเสนอในครั้งต่อไปครับเดี๋ยวเราจะหาสิ่งดีๆนะ มาให้กับคุณลูกค้าแล้วก็แฟนคลับแฟนเพจของเรานะครับ สำหรับวันนี้ครับก็ ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ก็ตอนนี้ก็โควิดนะครับ โควิดก็เริ่ม ที่จะ ระบาดมาอีกแล้วนะครับ ก็ ชื่ออะไรนะ
โอไมครอน
โอไมครอนนะ บางคนเรียกว่าโอ้ my god เลยนะโอ้ my god มาอีกแล้วนะครับก็สำหรับท่านนะครับที่ไม่สะดวกในการเดินทางมาอยากจะได้รถใช้ในครอบครัวสักคันหนึ่งแต่ไม่สะดวกที่เดินทางมายังโชว์รูมนะเพียงแค่โทรหาเราครับเราสามารถนำรถไปท่านดูได้ถึงบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะแล้วก็เราสามารถส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับไปเซ็นเอกสารให้กับท่านได้ถึงบ้านแล้วก็นำรถไปส่งให้กับท่านได้ถึงบ้านไม่ว่าท่านจะอยู่ภาคไหน จังหวัดไหน ตำบลไหนอำเภอไหนเราไปให้ท่านได้ถึงที่ครับไม่จำเป็นว่าต้องภาคใต้ลูกค้าของเรามาทั่วสารทิศนะภาคกลาง ภาคอีสาน ยังมาซื้อล่าสุดครับวันนี้ครับลูกค้าเดินทางมาจากกทมครับมาซื้อรถที่โชว์รูมของเรามาจากกทมและเดินทางมาสุราษฎร์ธานีเพราะว่าเขาไว้วางใจก็ขอบคุณมากลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจนะครับในการบริการของเรา ก็ โอเคก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ยังไงครับ โทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นไว้ข้างล่างครับเปิด24ชั่วโมงโทรได้เลยครับไม่ต้องเกรงใจโทรได้ตลอดนะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้นะครับสำหรับนี้ครับ
ป๊า ป๊า
ผมก็ขอตัว
เอา รถ
พูดคำว่า เจอกันคลิปต่อไปเจอกันไลฟ์ต่อไปนะครับสวัสดีก็ขอกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับพี่เกอร์มาลาหน่อย โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายโอเคไม่เอาโอเคบ๊ายบายสิครับ